เงื่อนไขการใช้งานชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 บน MacBook หรือว่า Mac OS เนี่ยมีเงื่อนไขยังไงบ้าง ต้องใช้ OS เวอร์ชันไหนถึงจะใช้งานได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานชุด Office ที่เป็นชุด Microsoft 365 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะตอนนี้บน MacBook หรือว่า Mac OS นั่นเองนะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะที่จะใช้งานได้ที่จริงเงื่อนไขการใช้งานเนี่ยมันก็ step หลักๆเลยเนี่ยที่เป็น base พื้นฐานเลยเนาะก็คือเราต้องมีสิทธิ์การใช้งานก่อนนะครับผมถึงจะใช้งานได้นะครับสิทธิ์การใช้งานคือยังไงนะผมก็คือสมมติเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วจะติดตั้งผ่านหน้าเว็บ Microsoft หรือว่าติดตั้งผ่านตัว App Store ของ Apple เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหมล่ะคือถ้าเรายังไม่ activate นะมันจะขึ้นให้เปิดสิทธิ์ใช้งานเปิด activate โปรแกรมนะผมคือเราจะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าพิมพ์อะไรได้เลยนะครับผมจะเปิดให้ดูว่าโปรแกรมที่ activate แล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมเปิด Excel ขึ้นมาเนาะผมก็จะไปที่ about Mac นะครับก็จะบอกว่า license เนี่ยจะเป็น Microsoft 365 Subscription นะด้วยนะผม belong email นี้นะครับก็คือ Microsoft 365 เนี่ยจะ activate ด้วย Email นะครับผมในการใช้งานนะก็คือเราเอา Email เนี่ยไปซื้อสิทธิ์การใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะผมมาจะไปแชร์แบบ Family มาก็ได้นะผมแต่ท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกว่าใครอยากใช้งานชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 เนี่ยบน MacBook เนี่ยทำยังไงนะผมซึ่งใช้งานได้พวก Word Excel PowerPoint Oulook OneDrive ได้ OneDrive เนี่ยด้วยนะผมพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์เนี่ย1เทราไบต์หรือว่า 1024 จิกนั่นเองนะครับผมโอเคเงื่อนไขหลักๆนะผมก็อันนี้บอกไปแล้วนะคือพื้นฐานที่บอกเมื่อกี้นะก็คือการ activate โปรแกรมเนาะอีกพื้นฐานหนึ่งคือก่อนหน้านี้ตัวโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันที่เป็นชุด Office ที่เป็น Word Excel PowerPoint เนี่ยจะรองรับบน MacBook นะผมบน Mac OS เนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน11 ขึ้นไปนะครับผมวิธีการเช็คเวอร์ชันก็คือของเราเนาะก็มาคลิกที่หน้าจอเปล่าๆของเรานี่แหละนะครับไปที่ไอคอนที่เป็นรูปApple นะโลโก้ Apple ไปที่ About this Mac นะครับ เขาจะบอกเลยว่าตอนนี้เราใช้เวอร์ชันอะไรอยู่นะครับผมก็กด info ดูก็ได้นะ ไม่รู้จะบอกหมดหรือเปล่านะโอเคของผมเนี่ยจะเป็น Mac OS ที่เป็นเวอร์ชัน Sonoma นะผมน่าจะ Sonoma เนาะก็เป็นเวอร์ชัน 14.4 นั่นเองนะผมก็ถ้าบอกว่าก่อนหน้านี้รองรับเวอร์ชัน11 ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ผมใช้ได้นะครับแต่ว่าใหม่ล่าสุดเนี่ยตัวชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 เนี่ยเขาบอกนะว่าขั้นต่ำอย่างน้อยที่จะใช้งาน Microsoft 365 เนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชันที่เป็น 12 ขึ้นไปนะผมเวอร์ชัน12เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะแต่ว่าตัวเลขก็แล้วกันเนาะเวอร์ชันตรงนี้จะเป็น 12 ขึ้นไปถึงจะสามารถติดตั้งชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 ได้นะทีนี้แล้วเกิดมีคำถามขึ้นมาว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มันเป็นเวอร์ชัน11 ใช่ไหมเราลงชุด Office ไปแล้วเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติตอนนี้ทำไมมันยังถึงใช้งานได้ล่ะซึ่งตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ได้มีการอัปเดตเนาะตัวชุด Office เนาะทีนี้เราจะไปอัปเดตตัว ตัวชุด Office เนาะซึ่งวิธีอัปเดตก็คือ กดไปที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหมไปที่ Help เอา Help ของโปรแกรมนี่แหละจะมีคำว่าเช็คอัปเดตนะครับผมเช็คอัปเดตถ้ามันมีรายการขึ้นมาเนี่ย นะครับผมเนี่ยถ้ามันมีรายการขึ้นมานะมันจะบอกเลยว่าคุณต้องอัปเดต OS ก่อนนะ OS ของคุณก่อนให้เป็นเวอร์ชัน12 คุณถึงจะสามารถอัปเดตตัวเวอร์ชัน Office นะครับที่เป็น Microsoft 365 ได้นะครับผมเขาจะบอกอย่างนั้นเลยเนาะก็คือถ้าอัปเดตคือถ้าใครไม่ได้ต้องการอัปเดต Mac OS ขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน12 หรือ 13 14 ก็แล้วแต่นะผมจะยังสามารถใช้งานตัว Excel ได้นะแต่ว่าก็จะเป็น Excel ชุด Office ที่เป็นเวอร์ชันนั้นๆนะถ้าคิดว่าฟีเจอร์พวกนั้นมันเพียงพอแล้วก็ใช้งานไปต่อเนื่องก็ได้ยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีการอัปเดตอยู่แล้วเนาะก็ทำให้มันจบๆไปเลยดีกว่านะก็จะประมาณนี้เนาะใครที่ใช้งานตัว MacBook หรือว่า Mac OS อยู่ก็แนะนำให้มีการอัปเดตนะผมจะได้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะพออัปเดต Mac ปุ๊บมาอัปเดตชุด Office ต่อจะได้มีการใช้งานในเสถียรมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะผมสำหรับการใช้งานชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 นะโอเคถึงท้ายคลิปแล้วผมจะมาแนะนำนะผมในส่วนของใครที่อยากใช้งานตัวชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 เนาะผมมีการเปิดแชร์นะเปิดแชร์ตัว Microsoft 365 Family อยู่นะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปจะมีกลุ่ม Facebook ของMicrosoft 365 Family Sharing by TI-TEAM เนาะแล้วก็มี Line Shop ของ TI-TEAM เหมือนกันอยู่ที่ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับจะใช้งานชุด Office เต็มเวอร์ชันเลย Word Excel PowerPoint Microsoft Access OneDrive Oulook ใช้งานบนมือถือ iPad ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ